ตอนที่ยี่สิบ เปลวไฟและอายฝิ่น วันใดที่เรือรบของพวกเจ้าแห่กันมาเป็นพันเป็นหมื่นลำ ถึงวันนั้น แผ่นดินเราย่อมไร้ซึ่งความสงบสุข ส่วนหนึ่งของพระราชดำรัสขององค์จักรพรรดิยงเจิ้งแห่งราชวงศ์ชิงที่กล่าวต่อคณะมิชชันนารีผู้เข้าไปเผยแพร่คริสตศาสนาในประเทศจีนเมื่อสามศตวรรษก่อน นับได้ว่าพระองค์ทรงรู้แจ้งและคาดการถึงอนาคตได้อย่างแม่นยำ เพราะเมื่อคนผิวขาวจากดินแดนฝั่งตะวันตกของโลกเดินทางย่างกรายมาถึงประเทศจีน ก็ดูเหมือนจะนำภัยพิบัติมาสู่แดนมังกรอย่างไม่รู้จักจบสิ้น ภัยพิบัติที่ร้ายแรงอย่างหนึ่งก็คือฝิ่น สินค้าที่อังกฤษเริ่มนำมาสู่ภูมิภาคในแถบเอเชีย ในช่วงเวลาที่ลัทธิล่าอาณานิคมระบาดลุกลามไปทั่วโลก ฝิ่นอาจเป็นอุบายอันแยบยลของชนชาติตะวันตกที่จะมอมเมาคนจีนด้วยสิ่งเสพติดเพื่อกลืนกินอาณาจักรจีนโดยไม่ต้องเสียกำลังอาวุธและไพร่พล ฝิ่นเป็นสินค้าที่ทำรายได้ให้กับพ่อค้าจีนและอังกฤษอย่างท่วมท้น แต่ก็เป็นพิษร้ายที่นำความวิบัติไปสู่ทุกที่ที่มันเดินทางไปถึง ในช่วงต้นแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เรือสินค้าของอังกฤษนำฝิ่นเข้ามาในเมืองสยามหวังจะแสวงหากำไร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ของไทยในขณะนั้นล้วนแต่ทรงต่อต้านการค้าฝิ่นและสูบฝิ่น ด้วยเล็งเห็นถึงหายนะที่จะมาเยือน แต่พ่อค้าอังกฤษก็มีช่องทางอื่นด้วยการขายฝิ่นให้แก่พ่อค้าจีน และพ่อค้าจีนลักลอบนำฝิ่นเข้ามายังแผ่นดินไทยอีกทอดหนึ่ง จากฝิ่นดิบ เมื่อหลอมละลายกลายเป็นฝิ่นสุก แล้วจึงนำออกไปขายให้แก่แรงงานชาวจีน ไอควันที่ลอยกรุ่นอยู่ในอากาศถูกฉาบไว้ด้วยความสุขที่หอมหวานแต่แท้จริงแล้วมันคือเงื้อมเงาแห่งความตายณเวลานั้นชาวจีนถือได้ว่าเป็นบุคคลต่างด้าว รัฐไม่มีข้อห้ามเรื่องสูบฝิ่น ชาวจีนอพยพจึงสูบฝิ่นกันอย่างกว้างขวางและเปิดเผย แม้ว่าฝิ่นเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับคนไทย แต่คนไทยจำนวนไม่น้อยก็นิยมการสูบฝิ่นตามไปด้วย เมื่อมีผู้สูบฝิ่นจำนวนมาก ก็มีการลักลอบค้าฝิ่นกันอยู่ตลอดเวลา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวฝิ่นระบาดอย่างหนักไปทั่วทั้งคนไทยและคนจีน พระองค์ทรงเริ่มใช้มาตรการปราบปรามฝิ่นอย่างเข้มงวด ทว่าบางครั้งสิ่งชั่วร้ายก็หอมหวานและยั่วยวนเกินกว่าที่จิตใจอ่อนแอของมนุษย์จะต้านทานได้ ผู้คนยังคงมัวเมาอยู่ในวังวนแห่งการเสพติด การลักลอบค้าฝิ่นผิดกฎหมายก็ยังดำเนินอยู่ต่อไป ฝิ่นเป็นชะตากรรมที่ไทยกับจีนต้องประสบร่วมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อย่างจีนแทบจะล่มสลาย สำหรับประเทศไทยนั้นฝิ่นก็ยังคงเป็นปฏิปักษ์ต่อการพัฒนาประเทศมานานนับร้อยปี